สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับนะคะก็สู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจนะในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมแม่หมอพูดเสมอว่าคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิป สัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆนะที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่องยังไม่มี จะให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนำพาให้พลังงานของไพ่นำเราไป ว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วแม่หมอจะตั้งชื่อเรื่องให้ตอนสุดท้าย คลิป Random ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาล ดึงดูดนำพาดลจิตดลใจให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ สำหรับวันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด True Heart Intuition Tarot แล้วก็ Casey Sexy Love Note Oracles เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า พลังงานของลูกดวงทุกคนที่กดเข้ามาฟังคลิปนี้จะเป็นไปในทิศทางไหน จะมีเรื่องราวใดที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะเล่ากับคุณ Princess of Wands เจ้าหญิงถือไม้เท้า คุณกำลังสร้างกำแพงให้ใครคนหนึ่ง โดยการที่ทำเป็นไม่สนใจใยดี ไม่อยากคุย ไม่อยากติดต่อสื่อสาร ต่างคนต่างอยู่ในโลกของตัวเอง ทำงานอย่างบ้าคลั่งเพื่อที่จะได้ลืมเขา ทำตัวให้ยุ่งๆเข้าไว้ เป็นการแสดงอะที่คุณอยากจะให้เขารับรู้ให้เห็นว่าคุณอยู่ได้สบายดี ไม่มีเขาก็ไม่เป็นไร แต่เป็นการแสดงที่ขัด ต่อความจริงความรู้สึก จริงๆคุณไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น คุณทำเพราะคุณน้อยใจ คุณประชด คุณรู้สึกว่า ได้ เขาก็ทำกับฉันแบบนี้นี่ แล้วทำไมฉันต้องยินดีต้อนรับเขาอยู่ตลอดเวลาล่ะ เขาอยากนิ่ง เขาอยากเงียบ เขาอยากหาย ฉันก็มีกำแพงให้กับเขาบ้างสิ คุณคิดอย่างนี้ Five of Discs 5 เหรียญ สภาวะติดขัดกลับไม่ได้ไปไม่ถึง คุณไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณทำถูกหรือยัง แต่มันดีที่สุดแล้วในความคิดของคุณ หากยืนอยู่ณจุดเดิม ก็ไม่เห็นความชัดเจนที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าได้เลย หรือหากจะหันหลังตัดใจ move on คุณก็ยังทำไม่ได้ คุณยังรักเขายังคิดถึงเขาเหลือเกิน สภาวะที่ติดขัดเนี่ย คุณทำได้ดีที่สุดและในความคิดคุณตอนนี้ว่าห่าง นิ่ง เงียบเฉย แต่ไม่ได้เลิกรอเลิกรักนะ ทำนู่นทำนี่ให้ยุ่งๆไปเพื่อที่จะได้ลืมเขา Three of Cups 3ถ้วย แต่จะลืมได้หรือคนที่คุณคิดถึงเขาตลอดเวลาขนาดนี้ ทุกช่วงเวลานะที่คุณเคยอยู่ใกล้ชิดเขา ทุกเรื่องราวที่มีความสัมพันธ์ต่อกัน ทุกการกระทำคำพูด คุณไม่เคยลืมเขาเลย แม้แต่เสี้ยววินาที มีแต่เรื่องราวที่ดีที่คุณยังคิดวนไปวนมาอยู่เสมอ ไม่มีพลังงานเลยที่จะ move on ได้ คุณน่ะมีกำแพงต่อเขาก็จริงนะ แต่คุณน่ะยังคิดถึงและก็ยังแอบรอคอยเขาเสมอ ยังคาดหวังว่าจะมีช่วงวันเวลาที่มีความสุขหัวใจ ช่วงเวลาที่ได้ติดต่อสื่อสาร ช่วงเวลาที่ได้กลับมาในชีวิตของกันและกันเคียงข้างกันอีก ยังคาดหวังเสมอแหละว่าคนคนนี้จะกลับมาทำบางสิ่งบางอย่างให้ชัดเจนในชีวิตของคุณอีกครั้ง Prince of Discs เจ้าชายถือเหรียญ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณนะ แต่หัวใจเขาอะก็ยังไม่ได้หนักแน่นชัดเจนมากพอหรอก เขารู้ว่าคุณสร้างกำแพงให้กับเขา เขารู้ว่าคุณน้อยใจ แต่ตัวเขาเองอะก็ยังตัดสินใจไม่ได้ในตอนนี้หรอกที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์หรือว่าให้เกิดคอมมิตเมนต์ได้ในเวลานี้ เขาเองต้องใช้ชีวิต ยังต้องมีหน้าที่หรือสิ่งอื่นๆที่เขาจะต้องทำ เขาไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเลย จนเนี่ยคุณน้อยใจไง คุณก็จะไม่โฟกัสเรื่องความรักเหมือนกันที่คุณสร้างกำแพงกับเขาเนี่ย คุณทำแต่งาน คุณหาแต่เงิน เขาทำอย่างนั้น คุณก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน ทำตัวให้เสมอภาคกัน ทำพลังงานให้เท่ากัน คุณคิดอย่างเนี้ย เขาอยากบ้างานดีนัก ได้ คุณก็จะทำแต่งาน หาแต่เงิน ความรักพักไว้ก่อน นี่คือสิ่งที่คุณกำลังจะแสดงและสื่อสารให้เขารับรู้ว่าคุณไม่ได้สนใจใยดีเขาแล้ว เขาไม่ได้สำคัญกับชีวิตคุณขนาดนั้น Four of Discs สี่เหรียญ ในความนิ่งเงียบนิ่งเฉยนะ ที่คุณสองคนไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ไม่ได้ทำอะไรให้ก้าวเดินไปข้างหน้าน่ะ ในความหยุดนิ่งหยุดชะงักทุกสิ่งทุกอย่าง กลับมีแต่ความมั่นคงในหัวใจเกิดขึ้น กลับกลายเป็นว่าคุณและเขาคิดถึงกันอย่างหนัก กลับกลายเป็นว่าคุณและเขาเห็นความสำคัญของกันและกันเป็นอย่างมาก ในความนิ่งเงียบเนี่ยเขาไม่เคยคิดจะเดินหันหลังให้คุณเลย ยังรอคอยคุณเสมอ เขาเนี่ยกำลัง รอคอยจังหวะโอกาสและเวลาของชีวิตเขาเองเพื่อที่จะได้ติดต่อสื่อสารกลับมาในวันเวลาจังหวะที่เหมาะสม เขาเนี่ยคิดถึงคุณมากๆเลยนะ สภาวะหยุดนิ่งเนี่ยไม่เคยคิดถึงใคร ไม่เคย แปรเปลี่ยนหัวใจไปจากคุณน่ะ ก็ยังเป็นคุณที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา The Hermit คุณและเขาเงียบมากๆ เงียบจริงๆ ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ไม่มีใครยอมทักใครก่อน หรือบางคนเนี่ยอาจจะบล็อกไปแล้วก็ได้นะ รู้สึกว่ารอให้ความรู้สึกดีขึ้นกว่านี้ แล้วคุณค่อยปลดบล็อกเขา เพราะกลัวไง กลัวเขาติดต่อสื่อสารมาแล้วจะใจอ่อน ยังไม่พร้อม อยากจะให้เขารอคอยคุณบ้าง คุณคิดอย่างนี้ เลยต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบงันเข้าไปใหญ่ แต่ในความนิ่งเงียบเนี้ยนะ แสงสว่างยังเฉิดฉาย ส่องแสงอยู่ตลอดเวลา ก็หมายความว่าคุณกับเขาเนี่ยยังคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลาเลย ยังไม่เคยลืมกันได้จริงๆ ยังไม่เคยคิดที่จะตัดกันและกันออกจากชีวิต เป็นแค่สภาวะการนิ่งเงียบที่ถอยไปตั้งหลักเท่านั้นเอง Princess of Cups ราชินีถ้วย คุณรักเขาค่ะ แล้วก็ไม่มีวันด้วยที่จะเปลี่ยนใจ ไปคบใครคุยกับใครง่ายๆ ถึงแม้ลองเปิดใจแล้วอ่ะ พอมีใครเข้ามาจริงๆอ่ะ คุณก็ปิดประตูหัวใจอยู่ดี เพราะว่า คุณอ่ะถือหัวใจมอบหัวใจให้เขาไปแล้ว เขาเป็นความสุขเดียว เขาเป็นความหวัง เป็นการรอคอยของคุณน่ะ ไม่ว่าคุณจะทำเป็นมีกำแพง ทำเป็นนิ่งเงียบ ทำเป็นไม่สนใจเขายังไงอ่ะ คุณรู้ดีแก่ใจแหละ ว่าคนที่คุณรัก ว่าคนที่เป็นเจ้าของหัวใจของคุณคือเขา Six of Swords 6 ดาบ อดทนหน่อยนะ สถานการณ์ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลง คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น การที่คุณนิ่งเฉยเย็นชาต่อกันน่ะ สิ่งเนี้ย เป็นการทบทวนหัวใจของกันและกันว่ายังรู้สึกต่อกันอย่างไร และสุดท้ายเขาเองจะรู้แน่ชัดในความเย็นชาเฉยชาที่คุณแสดงกับเขาเนี่ย เขาจะรู้แล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้ ทำไมลบคุณออกจากหัวไม่ได้ ทำไมคิดถึงอย่างนี้ เขากำลังคิดแผนการที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทิศทางที่คุณพึงพอใจ Eight of Wands หนึ่งไม้เท้า จะมีการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงาม เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณให้ดีกว่าเดิม อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะตามใจคุณดังที่คุณปรารถนา คุณอยากให้เขาชัดเจน เขารู้แน่ชัดว่าคุณต้องการอะไร เมื่อวันที่เขาพร้อมนะ เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ มาสานต่อความรักความสัมพันธ์เนี้ย ให้มันไปได้ไกล ให้มันมั่นคงไปใน step ต่อไปแน่นอน โปรดจงรอคอยเขานะ คนคนนี้เขากำลังประมวลผลความรู้สึก ประมวลผลหัวใจตัวเอง แล้วก็สมองของเขาเองว่าเขาจะมีแผนการยังไง ให้ย้อนกลับมาเนี่ยเริ่มต้นกับคุณแล้วก็เดินก้าวต่อไปด้วยกันใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง Six of Wands ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้อย่างดีเยี่ยม โปรดจงมั่นใจ อย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณจะมีความคิดลบๆกับเขาเนี่ยนะ หลายอย่างเลยคุณน่ะไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจเขาเลยนะ คุณคิดลบ คุณรู้สึกว่าเขาไม่จริงจังไม่จริงใจกับคุณ เขาคุยกับคนอื่นอยู่แน่ๆ เขามีใครหลายคนในความสัมพันธ์ แต่หารู้ไหมว่าคุณสำคัญต่อใจเขามากที่สุดเลยนะ คุณเป็นนกหงส์หยกที่สวยงามตัวนี้ค่ะ มีมงกุฎครอบค่ะ เป็นคนสำคัญนะคะ ไม่ใช่ เป็นแร้งกาเนี่ย พลังงานผู้หญิงคนอื่นที่ผ่านมาเขาไม่ได้สนใจเลย ในมือเขาเนี่ย ก็คือนกตัวนี้ก็คือคุณอยู่ในหัวใจของเขา ปรับพลังงานให้ดีด้วยไพ่เตือนคุณ คิดกับเขาในแง่ที่ดี ปรับจูนพลังงานตัวเองให้ดี ให้มั่นใจในตัวเขา เชื่อใจในตัวเขาด้วย King of Discs ราชาเหรียญ เขารักคุณค่ะ เขา รู้สึกแน่ชัดและวันนี้ว่ารักคุณจริงๆ ไม่มีใครแทนที่คุณ แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะมองใครด้วย มีแต่คุณคนเดียว คุณเชื่อใจคุณไว้ใจเขาได้มากๆเลยนะ ในมือเขาเนี่ย เกาะกุมสิ่งที่มีค่าที่สุด เหรียญนั้นยิ่งใหญ่เนี่ยคือหัวใจของคุณ สิ่งที่เขาเงียบไม่ชัดเจนเนี่ยก่อนหน้านี้ ด้วยเหตุผลที่เขายังรู้สึกว่าเวลายังไม่ยาวนานมากพอที่จะทำให้คุณและเขารู้จักกันดีพอ เขาอยากทบทวนหัวใจของตัวเขาเอง ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้รักไม่ได้จริงจังจริงใจนะ แต่เป็นเพราะว่าเขาจริงจังกับคุณ แล้วก็ไม่อยากให้เรื่องราวในอนาคตเนี่ยมันล้มเหลว คนคนนี้เลยคิดเยอะ คิดช้า คิดมาก คิดนาน แต่เหนือสิ่งอื่นใดอ่ะ เขารักคุณอย่างจริงจังจริงใจเพียงคนเดียวแน่นอน Five of Wands คุณก็ถามตัวเองหลายร้อยหลายพันหนนะว่าสิ่งที่คุณทำถูกหรือเปล่า เอ๊ะ หรือควรกลับไปทักติดต่อสื่อสารดี เอ๊ะ หรือว่านิ่งแบบนี้ละดีแล้ว ให้เขาทักมาเอง แล้วคุณน่ะ คิดลบกับเขาจริงๆนะ คุณคิดว่าเขาคุยกับคนหลายคนเนี่ย โอ้โห หัวงูเชียวนะจ๊ะพวกคุณ คุณคิดอย่างเงี้ย คุณเงียบไปก็คงดีอะสิ คนคุยคงเยอะต่อแถวต่อคิวกันยาวเลยใช่ไหมล่ะ ไม่คุยกับฉันคนหนึ่งเธอคงไม่เหงาหรอก คิดอย่างนี้ ไม่คิดอย่างนี้ค่ะ เขาไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเลย คุณคิดลบคิดร้ายกับเขามากเกินไปนะ ไพ่กำลังจะบอกคุณว่าพลังงานเนี่ยหากเปลี่ยนที่ความคิดตัวคุณเองก่อน แล้วคุณจะพบกับความสมหวังและความสุขได้ง่ายกว่านี้ Five of Cups คิดลบเสร็จปุ๊บ ก็เศร้าเอง เศร้าจากความคิดของตัวเอง ทุกข์ใจกับเรื่องราวตัวเองคิดเอง คิดเองเออเอง เศร้าเอง ร้องไห้เอง อ้อ เป็นอย่างนี้ เนี่ย คิดเสร็จแล้วกุมขมับเลย ร้องไห้เลย ใช่สิ ฉันคงไม่ได้สำคัญจริงๆ ฉันเงียบเขาก็เงียบ อ๋อ แบบนี้ นะ คุณสร้างกำแพงขึ้นมาก่อน คุณคิดลบกับเขาว่าเขาไม่ได้เห็นคุณสำคัญ คิดว่าเขาไม่ได้รักคุณ คิดว่าเขาคุยกับใครหลายคน คิดว่าเขาหัวงูเขาเจ้าชู้ ไว้ใจไม่ได้ เชื่อใจไม่ได้ แต่สุดท้ายอ่ะ คุณก็รักคนคนนี้ไม่ใช่หรือ ฉะนั้นไพ่พูดว่าถ้าคุณรักเขาอ่ะ สิ่งแรกที่คุณจะทำคือปรับความคิดและพลังงานตัวเอง แล้วก็ฉันมั่นใจในตัวเอง คุณมั่นใจในตัวคุณได้ เขานี่แหละรักคุณที่สุด รักคุณคนเดียว คุณเชื่อใจ คุณไว้ใจเขาได้ ให้คิดอย่างนี้ เปลี่ยนพลังงานและความคิดของคุณซะ Nine of Swords คุณเครียด คุณกดดันกับทุกสิ่งทุกอย่างเลย เพราะความคิดของตัวคุณเอง ทุกอย่างที่คุณทุกข์หรือบางครั้งคุณร้องไห้เนี่ย เรื่องนั้นยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะจ๊ะ คุณเศร้า คุณทุกข์ คุณเครียดเพราะความคิดของคุณเนี่ย คุณดูสิ ความคิดคุณมีแต่อะไรเนี่ย ไส้เดือน หนอนตะขาบ น่ากลัวที่สุดในโลกเลยนะ คุณก็ทุกข์ คุณก็เครียดจากความคิดของตัวคุณเองนี่แหละที่ทำร้ายคุณเอง เรื่องราวยังไม่ได้มีอะไรเลย เขาแค่นิ่งเงียบไปอยู่ที่ของเขา เพราะคุณตั้งกำแพงแล้วก็เงียบไปจากเขาอะ แต่คุณคิดไปสารพัดแล้ว ว่าเขาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ย แล้วพอคิดเองก็เครียดเองทุกเอง ร้องไห้เสียใจ มีกำแพงขึ้นมากดดันตัวเองเข้าไปใหญ่เลย Queen of Wands ราชินีไม้เท้า คุณจงรอคอยเขาด้วยความมั่นคงหนักแน่น ดั่งกับราชินีถือไม้เท้าเนี่ย ปักไม้เท้าลงพื้นไปเลย ได้ ฉันจะรอเธออยู่ตรงนี้ด้วยความมั่นคง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันสวย ฉันเลิศ ฉันเก่ง ฉันดี ฉันเพอร์เฟกต์ทุกอย่าง จะให้เวลารอคอยนะ เขาอาจจะมีเหตุผลต่างๆแหละ ในการที่จะตัดสินใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์นี้ คุณจะรอคอยเขาด้วยพลังแห่งความหวัง ด้วยไฟที่โชติช่วง ด้วยพลังที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย แข็งแกร่งมากๆ ยืนรอด้วยความรู้สึกมีความสุข มีความหวัง ไพ่อยากให้คุณเชื่อใจไว้ใจเขานะ เพราะว่าตามหน้าไพ่ทั้งหมดเนี่ย เขามีแต่ความจริงใจให้กับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกข์ที่เครียดและพลังงานลบมาจากความคิด แล้วก็ความเชื่อของคุณเอง โดยที่คุณยังไม่ได้เห็นเรื่องราวหรือความจริงใดเลย ไพ่ทาโร่ทั้งหมดเนี่ย แม่หมอเห็นบางสิ่งบางอย่างนะที่ไพ่แฝงอยู่และอยากจะบอกคุณ มีไพ่สองคู่ที่มันอัศจรรย์มากๆ มีคู่นี้ Princess of Wands Queen of Wands นี่คือคุณค่ะ เจ้าหญิงถือไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้า และอีกคู่หนึ่ง เดี๋ยวแม่หมอจะอธิบายให้ฟังว่าไพ่อยากให้แม่หมอพูดอะไร Prince of Discs King of Discs นี่คือเขาค่ะ ไพ่ตั้งเยอะแยะนะ แต่ไพ่สองคู่เนี้ยกลับได้คู่ชนกันเลย พลังงานของความเป็นเด็ก เติบโตมั่นคงก้าวสู่ความเป็นผู้ใหญ่ คู่แรก ไพ่กำลังจะบอกคุณว่า การที่คุณมีกำแพงกับเขาอย่างเนี้ย ให้เปลี่ยนพลังงานแล้วคุณจะเติบโตขึ้น คุณจะรอคอยเขาได้ด้วยความแข็งแกร่งด้วยพลังงานที่บวก และสิ่งนี้จะเป็นแรงดึงดูดทำให้เขาติดต่อสื่อสารกลับมาเร็วขึ้น จากที่เป็นเจ้าหญิงเนี่ยเป็นเด็กเนี่ยจะกลายเป็นราชินีผู้ยิ่งใหญ่ มีความเติบโต มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น รู้ว่าการรอคอยเนี่ยที่ดีที่สุดต้องทำตัวให้เป็นพลังงานเช่นราชินีคนนี้คือมั่นคงมั่นใจในตัวเองไม่คิดมากไม่คิดลบ ไม่หวาดระแวงในความสัมพันธ์เพราะไพ่เนี่ยบอกคุณอยู่เสมอเลยว่าคุณเชื่อใจไว้ใจเขาได้เขามีความจริงใจกับคุณวันเวลาที่คุณนิ่งเงียบต่อกัน คุณจะได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นนะนี่คือไพ่คู่แรกที่กำลังจะบอกคุณว่าเหตุผลในสิ่งนี้เป็นบททดสอบ ความนิ่งเงียบความห่างไกลและกำแพงที่คุณตั้งเอาไว้เนี่ยสิ่งนี้จะสอนคุณให้คุณเปลี่ยนแปลงให้คุณได้เข้าใจว่าสุดท้ายก็อยู่ได้นี่นะก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่ไม่เห็นต้องหัวร้อนไม่เห็นต้องหงุดหงิดไม่เห็นต้องรอคอยเขาด้วยความทุกข์ความเศร้าขนาดนั้นเลยจริงๆก็อยู่ได้ความเงียบครั้งนี้คุณจะเรียนรู้และเติบโตขึ้นไพ่คู่ที่สองเป็นตัวเขานะคะ Prince of Discs กับ King of Discs เจ้าชายถือเหรียญกลายเป็นราชาถือเหรียญเขาก็เป็นเด็กเหมือนกัน หมายความว่าเขาไม่ได้เห็นคุณค่าหรือยังไม่ได้คิดอะว่าเรื่องของคุณจะเอายังไงต่อไปก็เรื่อยเปื่อยอีลุ่ยฉุยแฉะไปอะใช้ชีวิตไปทำงานหาเงินไปตามหน้าที่แต่พอวันหนึ่งที่คุณมีกำแพงกับเขาสิเขาได้เรียนรู้ชีวิตในวันที่ไม่มีคุณเขาได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นมากว่าเขาควรจะเป็นผู้ใหญ่กว่านี้ควรจะรับผิดชอบความรู้สึกคุณควรจะรับผิดชอบความรักความสัมพันธ์ในเรื่องราวนี้ให้มันชัดเจนขึ้นเขาจะเติบโตขึ้นมากๆเลยนะจากการที่คุณสร้างกำแพงกับเขาอะเขาจะเรียนรู้ว่า วันหนึ่งคุณหายไปอะจากวันที่คุณทักเขาเช้า ทักเขาเย็น เฮ้ยวันนี้ไม่มีคุณทำไมรู้สึก เอ๊ะทำไมวันนี้คิดถึงมาก แล้วก็คิดถึงมากขึ้นทุกวัน เขาได้คำตอบแล้วแหละ ว่าคนที่สำคัญ คนที่มีค่าต่อใจ แล้วเขาต้องย้อนคืนกลับมาทำความรักครั้งนี้ให้มันชัดเจนและยิ่งใหญ่เนี่ย คนคนนั้นคือคุณนะ เพียงคนเดียว เนี่ย การเติบโตเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก แอบแฝงมาในไพ่ ทั้งหมดนะ สองคู่เนี้ย คุณทั้งสองคนจะเรียนรู้เติบโตไปพร้อมกันในเรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ แม่หมอเปิดไพ่ Oracle ให้ 5 ใบนะคะ Listen ฟัง ฟังสิ เสียงหัวใจของตัวเองอะ ไม่ใช่คิด ถ้าคิดแล้วเนี่ย เหตุผลมากมาย 108 อย่าง เขาเงียบไปเนี่ย คุณคิดอะไรเยอะแล้วคิดลบด้วย ยิ่งทุกข์ยิ่งเครียด ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ฟัง สิ่งที่เขาเคยพูดกับคุณ คุณเชื่อใจคนคนนี้ได้ คุณไว้ใจเขาได้นะ เขาจริงใจกับคุณเนี่ย เหมือนน้องช้างสองตัวเนี้ย ฟังสิ ฟังเวลาที่หัวใจคุณมันบอกอะว่าคุณสมควรที่จะรอเขา คุณสมควรที่จะรักเขา คำพูดเนี้ย จิตวิญญาณคุณบอกคุณให้คุณฟังเสียงของหัวใจตัวเอง คุณเชื่อสิ่งนี้ได้ คุณเชื่อเสียงนี้ได้ A new day วันใหม่ อยู่กับปัจจุบันและมีความหวังในอนาคตเสมอ อย่าเอาอดีตนะ มาคิดวกวน อย่าเอาอดีตมาตัดสินทำให้พลังงานปัจจุบันไขว้เขวปัดเป๋แล้วก็ทุกข์ร้อน แสงพระอาทิตย์มันขึ้นใหม่ทุกวันนั่นแหละ ความคิดเราก็เหมือนกัน คุณต้องปรับพลังงานเนี่ยให้เป็นคนคิดบวก หรือมองทุกสิ่งทุกอย่างอะ มีแสงสว่าง มีความหวังรออยู่เสมอให้คุณคิดอย่างนี้ แล้ววันใหม่ที่สดใส ความสำเร็จที่คุณปรารถนาจะเป็นของคุณ Invite your fear to tea ขอเชิญค่ะ ได้เวลาดื่มน้ำชาค่ะ พักผ่อนบ้าง พักความสัมพันธ์นี้ไปก่อน และเอาความหวาดกลัวของคุณน่ะมาพักด้วย เนี่ย เอาความหวาดกลัวของคุณค่ะมาพักด้วย คือ หยุดคิดค่ะ หยุดคิด หยุดนึกเรื่องราวใดๆก็ตามที่มันยังไม่เกิดขึ้น ที่คุณยังไม่รู้จริง คิดไปก่อน ทุกข์ไปก่อน ร้องไห้ไปแล้ว ยังไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย เนี่ยไพ่เตือนเรื่องพลังงานความคิดคุณค่อนข้างเยอะเลยนะ ความคิดคุณที่เกี่ยวกับเขาอะ ไพ่พูดว่า ให้คุณผ่อนคลายกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ใช้ชีวิตของคุณไป พักผ่อนตามอัธยาศัยตามหัวใจของคุณเลย คุณอยากนิ่งเงียบ คุณอยากจะเป็นยังไง แต่คุณอยู่ให้ได้อย่างเข้มแข็งและรักตัวเองให้เป็น มีความสุขให้ได้ด้วยตัวเอง และคนคนนี้เขาน่ะนะ จะกลับมานั่งจิบน้ำชากับคุณเนี่ย มาทำให้คุณมีความรู้สึกผ่อนคลาย ปลดปล่อยหรือว่าชัดเจนรู้เรื่องละในความสัมพันธ์นี้ว่าจะเป็นไปในทิศทางใด เขาจะกลับมา Unpay เลิกเล่น เขาจะเลิกเล่นแล้วค่ะ เขาจะเลิกเล่นเกมแห่งความรักนี้แล้วค่ะ เขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้ว ความหมายก็คืออะไรที่เรื่อยเปื่อย ไม่จริงจัง ไม่ชัดเจน จะหมดแล้ว พอเลิกเล่น ไม่ขำแล้ว จริงจังและขาดคุณอยู่ไม่ได้ ซีเรียสแล้ว เขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณนะ มีแต่ความสุข มีแต่ความเชื่อมั่นมั่นใจในตัวของเขา เขาจะกลับมาชัดเจนในทุกสิ่งทุกอย่างต่อคุณ Breathe deeply หายใจเข้าลึกๆ สูดหายใจให้เต็มปอดค่ะ คิดบวกค่ะ ทำพลังงานตัวเองให้ดีค่ะ ให้มีความสุขสดชื่น พลังงานของตัวคุณสำคัญมากนะ ที่จะเป็นพลังงานสะท้อนกลับไปที่เขา ทำให้เขาชัดเจนแข็งแกร่งในเรื่องความรักความสัมพันธ์นี้ต่อไป ทำให้เขาติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณได้เร็วขึ้น ตามพลังงานหน้าไพ่ทั้งหมดตั้งชื่อเรื่องว่า คุณเชื่อใจไว้ใจเขาได้ เขามีแต่ความจริงใจให้คุณ ชื่อเรื่องนี้เหมาะมาก เพราะว่าไพ่หลายใบมากๆที่คุณเครียดคิดมากเสียใจ น้อยใจอะไรแบบเนี้ย อยู่รอคอยนิ่งเงียบไปเป็นสิ่งที่ดี แต่ไม่ใช่รอคอยด้วยพลังงานแบบนี้ให้เปลี่ยนพลังงานตัวเองนะคะ แล้วสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยมันจะคุ้มค่าจริงๆ โอเค แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณนะมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะ เพื่อนๆ จะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ